เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผมเบียร์ซางกันในเกมของ Five Nights at Freddy's นะครับผม 5 คืนที่ร้านเฟรดดี้แต่กูมี job พิเศษครับทำ OT คืน 6 <laughs> มีทำ OT คืน 6 นะครับผมทุกคนเฝ้าร้านแบบแหมรู้สึกติดใจไงแบบชอบเฝ้าร้านมากชอบกะดึกจริงๆนะครับอยากมาเล่นอยากจะมาอยู่เฝ้าต่อทำโอถึงคืนที่ 6 ไปเลยเป็นไงต่อ job พิเศษนะครับทำพาร์ทไทม์แหมเขาจ้างมา 5 วันนะครับแต่จะทำ6 วัน โอเค ต่อคืนที่ 6 ดูดีกว่าว่ามันจะผีหลอกวิญญาณหลอนขนาดไหนนะทุกคน พร้อมกันหรือยังกับการทำพาร์ทไทม์คืนที่ 6 ครั้งนี้ กะดึกเนี่ยเขาว่าหนักหนากันทุกที่นะครับผม แม้แต่ชีวิตจริงในเกมก็ด้วยนะครับ ไปลุยกันเลย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ คืนที่ 6 เนี่ยเขาจะให้ดูอยู่แค่ 2 กล้องนะครับผม ถ้าจะผ่านนะ มาแล้วมาแล้วเฮ้ย ไม่ก่อไม่นึกว่ามาอีกงงเลยอุ้ยมาแล้วเฮ้ยมาอีกเหรอเดี๋ยวเพิ่งเรียกใจเย็นโฮโฮเดือดว่ะเฮ้ยแม่งมาด้วย เอ้ยมาแล้วอยู่ไหน มาแล้ว โอ้โห ใจเย็นสิแตง นี่เพิ่งตี 2เองนะ จะผ่านไหมครับทุกคน เสี่ยวไม่ผ่านอยู่นะครับ แม่งเอ้ยเสียงตีไม่มี เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โหทุกคน โหเรียบร้อยเลย โอ้มันเอาอ่ะทุกคนมันเอาอ่ะ <laughs> ไม่น่าผ่านว่ะทุกคน มันเอาเรื่องอยู่นะครับ หืมเดือดเลยอ่ะ มาอีกแล้วเหรอ หืม โอ้โหเดือดจริงว่ะ โหใครจะดูมึงทันวะเนี่ย เฮียกูตายเนี่ย ก็จะดูพวกมึงทัน โอ้มึงกูก็ต้องดู <laughs> เสียงกูก็ต้องฟัง โอ้ my god 10% แล้ว กูแพ้ว่ะแพ้ว่ะทุกคน ไม่รอด เฮ้ย ไม่รอดวะครับ เต็ง ลาก่อน <laughs> ไม่รอดหรอทุกคนโหอีกนิดเดียวเอง ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวมีอีกรอบมีอีกรอบมีอีกรอบ เฮ้ย เดือดจริง ไปทุกคนหลับตาครับเตรียมโดนผีหลอก <laughs> ว้าว เตรียมโดนผีหลอกครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย What the hell เฮ้ย ค่าจ้างพิเศษ <laughs> ค่าจ้างพิเศษบ้าอะไรได้ตังค์เท่าเดิม อ๋อ part time part time จริงด้วยทำ OT นะครับ เนี่ย เฮ้ย แล้วมันยังไม่จบอ่ะทุกคน แม่งมี custom night โอ้โห เอานี่เลยปะล่ะ เอานี่เลยไหมครับทุกคน <laughs> เอาแบบ extremely ไปเลย extreme จริงนะครับ 20 20 โอ้โห นี่แบบเราจะเคลียร์เกมแบบโคตรเคลียร์เลยนะครับ แต่จริงๆเราเคลียร์ไปแล้วนะครับทุกคน เอากูกดผิด โอเค เมื่อกี้ผมกดผิดนะครับ ผมไปกดปุ่ม ESC แม่งเด้งออกเกมไปเลย ผมไม่รู้กดย้อนกลับกดไงวะ มันมีปุ่ม back ไหม กดอะไรย้อนกลับวะ spacebar กด tab กดอะไรย้อนกลับวะเนี่ย คลิกซ้าย คลิกขวา ข้างบนก็ไม่มี ไม่มีอะไรให้กดเลย มีแต่กด ready นะครับ โอเค เอาไว้กับ part หน้าแล้วกัน กับ Custom Night นะ เราจะเล่นแบบ Extreme Custom Night เลย นะครับผม เราจะจัดโหมด 20 20 นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็มาเป็นสั้นๆแล้วกัน ไม่คิดว่าจะผ่านด้วยนะครับผม ผมไม่อยากอยู่หน้านี้เลย อยากอยู่หน้า2ดาวเมื่อกี้อะโอเค ไม่คิดว่าจะผ่านนะครับ ทุกคน ปรากฏแม่งผ่านว่ะ <laughs> มันผ่านนะ พอมันผ่านทีนี้ก็ โอเค เดี๋ยวมาเล่นอันนี้ให้ดูกันด้วยนะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่กับ part หน้านะครับ ถ้าใครเข้ามาดูใหม่นะชอบใจก็ลืมกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไว้เจอกันจ้ะ บ๊ายบาย